สวัสดีค่ะพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง YouTube ของบริษัทเพรยนต์นั่นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถเข้าใหม่นะคะเป็นรถเก่งซีดาน4ประตูแบนหลักนะคะและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังรอคอยป้ายแดงอยู่นะคะก็พลาดไม่ได้เลยวันนี้ที่เพรยนต์ของเรา มีรถแล้วนะคะได้รถราคาถูกปีใหม่และที่สําคัญเลขไมน้อยมากๆเลยนะคะก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาดูรพร้อมๆกันเลยนะว่าวันนี้นุ่นมาเผากับตัวรถคันนี้เลยนะคะสําหรับตัวรถสีเทาดําที่อยู่ข้างขงวามือของนุ่นคันนี้นะคะเป็นโตโยต้ายาริสเอธิวนั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นรุ่น1.2สปอร์ตนะคะได้รถปี2021เลยนะคะโอ้โหรถถือว่าหลายๆคนกำลังตามหาอยู่หรือว่ารอคอยอยู่นะคะก็วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์แล้วใครที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่459,000บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตปกติฟีดาวจัดยอดเต็มกันไปเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นที่8,000าบาทเท่านั้นเองนะคะแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะออกรถศูนย์บาทมีอยู่จริงนะคะก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยมาเดี๋ยวนุ่นเดินพาพาดูรอบๆตัวรถก่อนเลยนะคะเรามาเลือก,กันแั้แต่ด้านหน้าเลยนะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นยาริดแอทีฟโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยนะคะมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะสำหรับโตโยต้าเองถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆเลยนะคะอะไรไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายมีศูนย์ให้บริการเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับหมายเลขทะเบียนอันนี้เป็นป้ายต่างจังหวัดเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป,ป็นป้ายกรุงเทพให้ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆเลยเนาะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะเป็นแบบเปียโนแบ็กสีดําแบบนี้เลยซึ่งโฉมนี้ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะมาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะจะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบมัลติ r e f ฟ e c กเตอนะคะมาพร้อมกับไฟเดย์ไทม์ลั n i n g Light ที่เป็นหลอด LED อยู่ในชุดโคมไฟแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะในชุดโคมไฟครบแบบนี้เลยแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโคมียมเล็กๆในชุดโคมไฟด้วยนะคะถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะอันนี้เดิมแท้จากโรงงานเจยียวไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะคะแต่ว่าออกแบบมานะคะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะคะ ดูกันต่อในส่วนของตัวล้อดีกว่านะคะด้วยกับคันนี้เป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมคะของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กทูโทนปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะขนาด15นิ้วของเดิมแท้จากโรงงานเป็นล้อแม็กซูนะคะซึ่งแน่นอนของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะค่อนข้างแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ําหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยมาพร้อมกับตัวยางดันหลบทั้ง4เส้นเลยนะคะได้ยางสัปดาห์ที่18ปี2021ทั้ง4เส้นเลยนะคะก็ ถือว่าตัวยางนี่ออกจากสูตรใยแดงยางใหม่ด้วยนะคะซุ้มล้อโครงสร้างเดิมน,อน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะมาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างนะคะกระจกมองข้างตัวนี้พับผูกกระจกด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะมาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีดำนะตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีเทาดำเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย แล้วก็ตัวกระจกทุกบ้านนะคะมีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันขนาดความหนาของฟิล์มนะถือว่ากําลังดีนะคะไม่หนาไม่บายจนเกินไปแล้วก็มีการติดตั้งคิวกันสาดให้ด้วยนะคะสําหรับประตูรถทั้ง4บานเลยแล้วก็การเลือกซื้อรถยนต์มือสองอยากให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญ,ญลักษณ์แบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เป็นแบรนด์ของโตย้านะคะกระจกทุกบ้านก็จะมีสัญ,ญลักษณ์โตย้าแบบนี้เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะถัดมาด้านล่างเราก็จะเห็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกซึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็นสีเทาดําสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะอะเราดูภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้กันสําหรับสีของตัวรถคันนี้นะคะเป็นสีเทาดำนะคะสีเดิมแพ้จากโรงงานเลยนะคะถือว่าเป็นสีที่หายากเนาะแต่ที่สำคัญมันเป็นสีที่ดูแรงง่ายนะคะอันนี้ก็คือไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดเลยนะ มาต่อกันในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะตัวเชื้อเพลิงที่ใช้ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเลยนะเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ํามันเบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95 e20 รองรับ e85 ด้วยนะมาต่อกันที่ไฟด้านท้ายกันนะคะนี่สาหรับจุดโคมไฟท้ายค่อนข้างเรียวนะคะดูทันสมัยกว่าเดิมเยอะเลยนะคะใช้หลอดไฟที่เป็นหลอด LED นะคะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายน้อยๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมแล้วก็กระจกบานด้านท้ายนี่มีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไลฟฝ้ามาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยถัดมาใกล้ๆกันตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขานะคะนั่นก็คือยาริสเอทีฟนั่นเองอ่ะต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะซึ่ง สามารถกดค้ดางที่กุญแจร,รีโมทได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่โดยต้าเองได้มีการพัฒนาขึ้นมาด้วยนะนี่เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอในส่วนงห้องเก็บสัมภาระนะคะซึ่งถือว่าเป็นรถที่มีห้องเก็บสัมภาระกว้างมากนะคะเปิดมาเราก็จะเจอทายางรองด้านหลังก่อนเลยสำหรับตัวรถคันนี้นุ่นต้องขอย้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารถเข้าใหม่เรายังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยก็รีบนํามารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะอ่ะดูโครงสร้างด้านล่างกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ นี่แล้วด้วยกับตัวรถคันนี้นะคะเป็นโฉมปัจจุบันโฉมใหม่เนาะของเขาอ่ะจะไม่มียางอะไรสำรองแล้วนะคะแต่ว่าจะมีชุดซ่อมป่ายางเฉินแล้วก็เครื่องมือแม่แรงอันนี้คือเรามีให้ครบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าหลักๆที่จะให้ดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างนะคะพวกรอยซีนทางมะพร้าวอะไรเงี้ยเม็ดอาร์ททุกอย่างที่มาจากโรงงานโครงสร้างพวกนี้ก็คืออยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะเห็นไหม ทุกอย่างคงสร้างเดิมแท้จากโรงงานอันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องชนหนักจมน้าน้ําท่วมอะไรเงี้ยคือเราอ่ะไม่นําเข้ามาขายอยู่แล้วนะคะดีแล้วก็อยากให้ดูกันใกล้ๆเลยพวกน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะนี่นุ่นเปิดให้ดูเห็นไหมตัวน็อตอะสีเดิมนะคะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยมาเปิดให้ดูกันอีกหนึ่งข้างนะคะลูกค้าจะได้มั่นใจนะเห็นไหมฝั่งนี้ก็น็อตสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับวันนี้วารันตีศูนย์ก็ยังอยู่เลยนะคะเห็นไหม สามารถใช้เล็บติกซีนยางลงอันนี้คือทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานไว้ง่ายเลยนะตัวรถคันนี้คือแบบสภาพป้ายแดงชัดเลยนะคะแค่เราเอามาล้างทำความสะอาดนิดนึงนะนี่แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองหลังมาด้วยนะคะเห็นไหมตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะมาอันนี้นุ่นก็มาเดินดูรอบตัวรถแล้วนะคะต่อไปเราจะเข้าไปอยู่ภายในตัวรถกันไปเข้ามาเลย สำหรับภายในของเขานะด้วยกับความที่ของเขาเป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมคะภายในเขาจะแบบคุมโทนสีดําทั้งหมดเลยนะคะเราก็มาเริ่มกันตั้งแต่ตัวพวงมาลัยก่อนเลยนะสําหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดตัวนี้ควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยแล้วก็มีแอร์แบกนะคะให้ถึง7จลูกเลยนะคะมาเรามาดูเลขไมค์กันดีกว่าสําหรับตัวรถคันนี้นะคะปี2021เเลขไมค์อยู่ที่ 23,200นอะคะ21กิโลเป็นเลขไม้ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะไม่มีเขีย่ยไม่มีกอไม้แต่อย่างใดเลยนะคะทุกอย่างเดือแท้จากโรงงานเลยเนาะแต่ก็ตัวคอนโซลตรงกลางตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงนะคะแต่ว่าตัวนี้ได้เป็นจอ and ด o อ d สัมผัสทัชสกีนนะคะของแท้จากโรงงานของโตโยต้ตาเลยนะคะเห็นไหม ทุกอย่างก็ใช้งานได้เป็นปกติสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยฟังวิทยุ FMAM ได้ทั้งหมดนะคะทุกอย่างก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะตัวนี้ก็จะเป็นจอที่แสดงผลของกล้องถอยหลังนะคะเห็นแบบเรียวไทม์มองได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะเวลาเราถอยหลังนั่นเองเนาะถัดมาในส่วนของระบบแอร์นะคะตัวนี้จะเป็นแบบอนาล็อกเออตัวนี้เป็นบบออโต้ได้ด้วยนะคะเห็นไหมพอขึ้นรถมาเราปรับความเย็นอัตโนมัติได้เลยนะคะตัวนี้เขาก็จะทําการประมวลแล้วก็ ปรับอุณหภูมิให้เราแต่ถ้ามันไม่ทันใจนะคะเราก็สามารถปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิอันนี้ก็คือปรับได้ตามใจชอบก็ได้ด้วยนะคะถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเห็นไหมจะเป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นั่นเองแล้วก็ตัวเบาะนะจะได้เป็นเบาะผ้ากับมันเป็นเบาะหนังกับเบาะผ้านะคะที่เขาแบบว่าออกแบบมาเนาะแล้วก็การออกแบบสรีระของตัวเบาะ,บาะค่อนข้างใหญ่รับกับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะคะ ถือว่าตัวบอกก็ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวนู้นจะพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องสำหระด้านหลังเออห้องผู้โดยสารด้านหลังไปเราไปดูกันโหถือว่าตัวยาริสเองอะ่ะเป็นรถซีดานแบลลักที่จะบอกว่าบอดี้ภายในเขากว้างมากเลยนะคะเห็นไหมนี่ตัวข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะเห็นไหมมีสายเบลให้3เส้นก็แปลว่าออกแบบมารองรับผู้โดยสาร3ท่านนะคะถือว่าภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างด้านล่างก็มีในส่วนของถาด ถัดรองนะคะภูมปูพื้นด้านล่างนะคะถือว่าตัวนี้เขาซื้อมาเพิ่มเนี่ยอันนี้เราก็ให้ไปเลยนะคะเราไม่ได้มีการเอาออกนะคะตรงรุ่นของเขาเลยเนาะพ mm hmm. ดานด้านบนไม่ต้องบอกเลยนะสะอาดมากนะคะเพราะว่าตัวรถเนี่ยปีใหม่สุดๆไปเลยนะคะ mm hmm. ถือว่าเขาดูแลรถได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ mm hmm. สุดท้ายแล้วที่นุ่นจะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างไปเราไปดูพร้อมกัน รถปีใหม่ๆแบบนี้นะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงตัวเลือกโครงสร้างของเขาเลยนะคะทุกอย่างนะสบายใจได้เลยและที่สําคัญนี้คือได้เลขไม่น้อยมากๆเลยนะคะมาสําหรับตัวเครื่องยนต์เองนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ e ีโกคาประหยัดน้ํามันนะคะจะเป็นตัวเครื่อง VVTiE นะคะตัวนี้ก็ เป็นน้ำมันนะอัตราการเส้นเปลืองอยู่ที่สูงสุด19กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะตัวเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีน้ํามันไหลเย,ยิ้มและที่สําคัญไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะไปต่อกันในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะสีเดิมๆไล่ลงมาจะเป็นในส่วนของตัวน็อตแก้มก็สีเดิมนะคะเห็นไหมเบ็นอาร์ที่เบ้าโชว์ฝั่งนี้สภาพดีสมบูรณ์ไล่มาจะเป็นในส่วนของตัวคานนะคะนี่เห็นไหม ทุกอย่างคานเดิมๆแบบนี้เลยมาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านหน้าคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะยาวมาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านขวาน็อตแก้มฝั่งด้านขวาเม็ดอาร์ที่เบ้าโช๊คฝั่งด้านขวานะคะแล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยฉลอกไม่มีรอยขยับสําหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเห็นไหมคะจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตยต้าแบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานเลย แะะม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองเห็นไหมสภาพดีสมบูรณ์เหมือนรถเนี่ยเพิ่งออกจากป้ายแดงเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานสติกเกอร์สีก็อยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะอันนี้คือทางไปรุนของเราเนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างด้วยนะคะว่าจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะตัดต่อเครื่องยนต์พลิกควม่มหรือว่าจมน้ํามาอย่างแน่นอนนะคะและที่สําคัญนะสามารถตรวจสอบเล่มทะเบียนได้ทุกคันเลยนะคะว่าไม่มีชํารรูสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีเทาดำคันนี้นะคะโตยต้ตายาริสเอทีนะคะ1.2สปอร์ตปี2021ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่459,000บาทนะคะก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงเพรยนต์ของเราที่นุ่นยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย68 แยกที่1มินบุรีกรุงเทพนะคะเปิดทําการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะก็ดูจบแล้วนุ่นก็รบกวนนะคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะสําหรับวันนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรโยนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ